เอา อ่าลูกพี่ใหญ่จะไปทางไหนลูกพี่ใหญ่ <laughs> วนซ้ายวนขวาอยู่เนี่ย จะออกซ้ายหรือออกขวา รถติด จะเบี่ยงให้ซ้ายรถติดซ้ายก็เบี่ยงขวาเหมือนเดิม ฝนก็ตกช่วงเย็นๆครับบรรยากาศช่วงเย็นเดินทาง โอ้ลูกพี่ใหญ่วิ่งอยู่ในมอเตอร์เวย์แล้วริวๆไปเลยสบายเลยรถไม่ติดด้วยช่วงเย็นวันนี้ วิ่งสบายเลย อ๋อลูกพี่ใหญ่เขาหลบเพื่อนเพื่อนจะเข้านิคมเข้าคลังสินค้า เขาก็เลยออกขวา อ่าลูกพี่ก็ค่อยขยับขึ้นเรื่อยๆลูกพี่ใหญ่ ขึ้นช่วงขึ้นเนิน ช่วงทางโค้งขึ้นเนิน อาอย่าชนก้นกันนะ ช่วงนี้มีงานก่อสร้างก็เลยติดป้ายไว้ เอาอย่ามาใกล้กันนะชนกันเด้ คู่ขนานมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าแหลมฉบังพัทยาครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆ เดินทางช่วงเย็นฝนก็ตกไปปรอย